เฮ้ยตากล้องยิงอะไรอะ
คุณโมเคยได้ยินชื่อปืน Browning Hi-Power ไหม
เคย
เดี๋ยวมาดูกัน
ไง
โอ้100 รูไป3 นัด
โอ้
<laughs> ขึ้นลำปืนเราเอาเนี่ยไปดัน มันสามารถขึ้นลำปืนได้ปืนระบบเนี่ยออกแบบมา100 ปีแล้วจะให้ไกแบบเฉียบคมเหมือนปืนแข่งสมัยนี้เป็นไปไม่ได้หรอกก็
สวัสดีค่ะโม Channel Mo ค่ะ ตรงหน้าโมนะคะ ปืนกระบอกนี้นะคะ ก็คือตัว Tisas Zig14 นะคะ หรือ 614 นั่นเอง หน้าตาเหมือน Browning Hi-Power เลยนะทุกคนนี่ ตัวนี้นะคะก็คือ Tisas เนี่ยได้ซื้อลิขสิทธิ์ Browning Hi-Power นะคะ จากบริษัท FN นะใช่ไหมตากล้อง
ใช่ครับ
คือเรียกได้ว่าแบบเหมือนแบบโคลนนิ่งมาเลยอะ1 ต่อ 1 เลยเนาะคืออะไหล่ทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ
1 ต่อ 1 เลย
แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ซื้อตัวเนี้ยไว้เป็น spare สำหรับต้นแบบตัว
ใช่เอาไว้สับเปลี่ยนอะไหล่ที่อาจจะเสียหาย หรือในตอนนี้ที่
ใช่
Browning เลิกผลิตไปคนที่ยังชื่นชอบปืนระบบ Browning Hi-Power ก็นิยมมาซื้อตัวนี้ เพื่อที่จะสืบสานตำนาน Browning ต่อนะครับ
แต่ว่าปืนเนี่ยถูกผลิตในเทคโนโลยีสมัยใหม่เนาะขึ้นแล้วก็พูดได้เลยแหละว่างานเนี่ยก็คือทำมาดีกว่าตัวต้นแบบแน่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ พวก fitting พวกความละเอียดของงาน จะค่อนข้างดีกว่านะครับเพราะว่าใช้เทคโนโลยียุคใหม่ละ
ค่ะ ก็คลิปนี้เราจะมายิงทดสอบกันให้ดูนะคะ แล้วก็มาดูตัวปืนกัน
ครับ
สำหรับประวัติของ Browning Hi-Power เดี๋ยวขอพูดเกริ่นคร่าวๆให้ฟังนะคะ ก็หลายคนคงเคยรู้จักนะคะเซอร์จอห์นโมเสสบราวนิงนะคะ เป็นนักประดิษฐ์ปืนที่มีชื่อเสียงมาก รวมถึงปืนระบบ 1911 เขาก็เป็นคนคิดค้นนะคะ
ใช่ครับ
เขาเนี่ยได้ออกแบบปืน Browning Hi-Power เนี่ยตั้งแต่ปี 1914 ทุกคน แต่ว่าปืนเนี่ยมาออกแบบเสร็จนะคะ ตอนปี 19ประมาณ35 1935
น่าเสียดายเพราะว่า
20 ปีเลย
เสียชีวิตไปก่อนที่จะออกแบบเสร็จ
ใช่ก็คือคนที่ออกแบบเสร็จเนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วยเขานะคะ เพราะว่าคุณจอห์นบราวนิงเนี่ยเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ 1926 เนาะ
ครับ
แล้วปืนเนี้ยก็เริ่มผลิตออกมานะคะ ในปี 1935 โดยผลิตให้กับกองทัพเบลเยียมโดยบริษัท FN
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ในแพร่หลายเลยในกองทัพหลายๆประเทศนะคะ ปัจจุบันก็ผลิตมาแบบเป็นล้านอะล้านกระบอกแล้วอะเกือบ2 ล้านกระบอกประมาณนี้นะ อาจจะเยอะกว่านั้นนะ อันนี้ข้อมูลผมไม่ชัวร์นะคะตากล้องไปทดสอบยิงกัน
มาครับเดี๋ยวผมลองปั้นกลุ่มดูก่อนนะฮะอันนี้ยิงครั้งแรกเลยนะครับ เดี๋ยวขออธิบายระบบไกเป็นไกซิงเกิลล้วนนะครับสมมุติถ้าขึ้นลำแล้ว ยิงไม่ได้เพราะว่า safe mag single ล้วนโอเคครับเดี๋ยวลองกัน
กระบอกนี้ก็เป็นปืนขนาด 9 มม.นะคะทุกคนลำกล้อง 4.7 นิ้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นปืน full size เลย
เดี๋ยวลองยิงเป้าซ้ายดูนะครับสัก5นัดก่อน เดี๋ยว ลองเพจดูนะครับ
ดูเอียงซ้ายหมดเลยแล้วตากล้อง
ใช่ศูนย์น่าจะกินซ้ายนิดนึง เพราะว่าด้วยตัวศูนย์ของเขาเนี่ย
เป็นศูนย์สีขาวหน้าหลังนะคะ
เป็นศูนย์ตาย ครับแต่ก็เอาไปเคาะได้ครับ หรือว่าอาจจะเป็นที่ผู้ยิงเดี๋ยวให้คุณโมลองอีกที
ได้
เดี๋ยว ปืนเคลียร์นะครับ เดี๋ยวผมขอลองอีกสัก5นัด
เดี๋ยวให้ตากล้องลองเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวลอง
feeling หน่อย
ได้อยู่ฮะ เดี๋ยวเจาะ X ดู
หลุดลงมาเนาะ
ซ้ายล่างนิดนึง
ใช่แต่ว่ากลุ่มกระสุนที่ดูไกลๆอ่ะก็ยังโอเคอยู่นะแต่ตากล้องยิงเร็วอยู่ด้วยไม่ได้ปั้น
ค่อนข้างเกาะกันเดี๋ยว ก็อันนี้ผมยิงแบบไม่ได้ปั้นมากนะครับมันก็บีบลงมาได้ประมาณ2 นิ้วครึ่ง มีอันนี้ก็ตกไกล อันนี้เป็นที่ผู้ยิง เดี๋ยวคุณโมลองดู
ค่ะก็เดี๋ยวตาโมบ้างนะคะสำหรับ magazine นะเขาก็จะให้มาถึง2อันนะคะจากโรงงานเลยอันนี้เป็น
ใช่ครับ
magazine บรรจุได้15นัดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้นแบบของ Browning Hi-Power เนี่ยบรรจุได้แค่13นัดเองตากล้องแต่เขาบอกว่า
ใช่ครับ
magazine เนี่ยก็สามารถใช้แทนกันได้เลยนะ
แต่พูดถึงอ่ะตัว Browning Hi-Power บรรจุ13นัดถ้าเป็นนับเป็นปืนพกสมัย100 ปีที่แล้ว
ร้อยปีที่แล้ว 13 นัดคือถือว่าแบบเยอะมาก
ถือว่าเป็นปืนพกลูกดกมากๆนะครับเพราะว่า1911ก็ได้แค่7นัด แล้วผมว่า9 มม.เต็มที่ไม่น่าเกิน10อ่ะ
ก็คือเป็นการออกแบบมาที่ว้าวมากใน 100ปีที่แล้วนะคะคือลูกดกมากๆ
ใช่ ครับ แล้วก็ magazine อันนี้เขาจ้างแม็กก้าผลิตนะครับก็แม็กก้าเนี่ยเป็นแม็กที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเป็น
อ๋อไม่ใช่ Tisas ผลิตเองใช่ไหมคะ
Make in Italy
วัสดุเป็นอะไรคะตากล้องอันเนี้ย
เหล็กครับลมดำเงามาสวยมากเลย
โอเคคือแบบดูแข็งแรง ไป
มาคุณโมปั้นนะ เป้าขวายังว่าง
ปั้นเลยเหรอเอาช้าๆโอ้
ขอช้าๆแล้วกัน โอ้10ครับ
เนี่ยจริงๆอาจจะยิงเบี้ยวก็ได้นะ
อันนี้เจาะ แตะเส้น X เลยนะฮะหรือ10อ๋อ10ครับ X ครับ 10ครับ โอ้ผมว่าไม่ใช่ปืนละเป็นที่ผมแล้วแหละ โอ้
เนี่ย
โห100 รูไป3 นัด
โอ้ โอ้ตากล้อง
feeling เป็นไงบ้างคุณโม
หนักอยู่นะมันถีบแรงอยู่นะก็คือ
เพราะว่า เราใช้ลูกจริงด้วยแหละตอนเนี้ย
แต่ว่าปืนน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะตากล้อง เราได้ดูมาแล้ว
เดี๋ยวลองยิงเพจดูก่อนคุณโม
โอเค อันนี้เดี๋ยวจะลองยิงเร็วๆดูนะ
โอ้กลางเลยครับ
โดนบ้างไหม
<laughs> ทำไมพอยิงปั้นยิงดีพอยิงเพจแล้วหลุดไป2
ไม่โดนเลยเหรอ
นัด 3 นัด
โอ้ย โอเคค่ะนี่ปืนเคลียร์นะคะ
เดี๋ยวดูเป้ากันก่อนครับ
คือศูนย์ที่บอกอะศูนย์สีขาววงกลมอะคือไม่ได้จับยากนะศูนย์จับง่ายมากเลยนะทุกคน
โอ้โหคุณโม
แต่ว่านี่เราโมเลงตรงนี้ก็อาจจะอย่างที่ตากล้องบอกแหละว่ามันเบี่ยงไปหน่อยนะคะ
ผมเขินเลยผมปิดของผมไว้ก่อนได้ไหม
ตากล้องต้องลองใหม่อะตากล้องลองใหม่
เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบแล้วกัน feeling การจับด้ามก็โอเคนะ
มิติปืนใช่ไหมคะ
แต่ผมว่าประกับไม้อาจจะบวมออกนิดนึง แต่
อันนี้เป็นไม้นะตากล้องใช่ไหม
ใช่ครับเป็นไม้ แล้วก็ การเก็บอะโอเคเพราะว่ารู้สึกว่าด้ามมันไม่อ้วนมากแต่พอดีมันบวมตรงไม้ เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบแล้วกัน
ได้ตากล้อง เดี๋ยวตากล้องจะลองยิงอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าขอพูดถึงตัวปืนกันก่อนตากล้องอันนี้
ครับก็อันนี้ปืนก็อย่างที่ทุกคนทราบเป็นระบบ safe mag ครับและอันนี้เป็นคัน safe
อันนี้คือขึ้นลำไว้แล้วแต่ว่าเราไม่สามารถ
ถ้าเลื่อม ยิงไม่ได้
เหนี่ยวไกได้นะคะ
แล้วเวลาเรา safe ก็จะเป็น safe มันจะโบราณนิดนึงอันเล็กๆ
ใช่โบราณมากนี่โมก็เพิ่งเคยเห็น
เป็น safe ที่ safe ทั้งไกแล้วก็ safe สไลด์ด้วยไม่สามารถดึงสไลด์ได้นะฮะ ส่วนไอตัว ปล่อยสไลด์ตรงเนี้ย
นิ้วไม่ถึง
นิ้วไม่ถึงครับ <laughs> ก็เป็นการออกแบบ
นิ้วโมก็ไม่ถึงเหมือนกันแต่ว่า หลายๆคนน่ะมือนิ้วยาวกว่าโมอ่ะอุ้งมือใหญ่อาจจะถึงก็ได้นะคะแต่ว่าตัวนี้ ก็ไม่ถึงไม่เป็นไร
แล้วก็มี เขาจะมีสมอล็อกเข็มมาให้ ก็เป็น drop safety นะครับป้องกันปืนลั่นเวลาตกพื้นนะครับ ก็มีจุดนี้ครับที่ Browning เขาออกมาค่อนข้างออกแบบมาค่อนข้างดี
อันนี้ก็คือว้าวอยู่นะ
เขาจะไม่มี guide rod โผล่ออกมา เวลาที่ในสงครามอย่างเงี้ยสมมติมือซ้ายเราเสียไป เราง้างนก จะขึ้นลำปืนเราเอาเนี่ยไปดัน มันสามารถขึ้นลำปืนได้ ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาออกแบบมาเพื่อเป็นปืนทางการทหาร
ใช่คือแบบมือเสียไปแล้วก็ไปแบบ
ดันกับไม้กับอะไรก็ได้
กับอะไรก็ได้กับไม้อะไรก็ได้ตอนอยู่ในสงครามเนาะคือแบบเหลือมือข้างเดียวเราก็สามารถขึ้นลำเพื่อแบบยิงได้ตรงนี้เขาก็ออกแบบมานะคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สำหรับตัวปืนนะคะผิวเนี่ยอันนี้เป็นผิวด้าน
วัสดุสแตนเลสครับทำผิวด้านมา
ใช่แล้วก็
ก็สวยงามดีครับ
นี่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวขอ อนุญาต เดี๋ยวต้องอันนี้ นี่นะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการแบบทำบางลงตรงนี้ก็คือเพื่อลดน้ำหนักนะคะ อย่างนี้ น้ำหนักก็ประมาณโลกว่าๆนะทุกคน
โลนิดๆครับประมาณโลหนึ่ง
ไม่ถือว่าแบบไม่ได้หนักเท่ากับพวก Shadow อะไรพวกนี้
แล้วก็ศูนย์สไตล์ต่อสู้นะฮะเล็งง่ายดีจับศูนย์ง่ายดีเป็นจุด 3จุดเรียงกัน
ใช่ศูนย์จับง่าย
โอเคเดี๋ยวผมขอ
แล้วก็ นี่ checker ก็จะมีแค่
ครับด้านหลัง
ลายกันลื่นมีแค่ด้านหลังอย่างเดียวก็อาจจะต้องขึ้นลำแค่ด้านหลังอย่างเดียวก็ไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวผมขอแก้มือหน่อยนะคุณโม
ได้เชิญสัก
ระยะ10 เมตรนะครับลองปั้นดู Tisas Zig14 นะครับ
อันนี้แอบเอามาเผื่อ อีก10 นัดให้ตากล้อง <laughs> ไม่พอใจนี่มีอีกแม็กนึงนะตากล้อง
ผมว่าระยะนี้ผมขอแค่วงดำก็พอแล้วฮะ แต่ปืนต้องยอมรับว่าปืนยิงดีเลือดไหลมากเลย ไม่มีติดขัด
เอาอีก10 นัดไหม
นะครับ อันนี้ที่ผมจะทดสอบ การทำงานนะครับแล้วก็ feeling ยิงเร็วนิดนึงครับ
ลองดูจังหวะ คอย
เพจครับ โอเคเลยฮะ
คือเลื่อนไหลไม่ติดขัดแน่นอนอยู่แล้วเนาะแล้วก็
ไม่ติดขัด แล้วก็ recoil
recoil จริงๆตากล้องดูมือตากล้องคือนิ่งมากนะ
คือปืนมันก็เหล็กล้วนนะคุณโมหนักโลกว่าๆมันก็สไตล์ผมว่าใกล้ๆกับ Shadow แหละก็ยอมรับว่าเป็นปืนที่ดี
ก็ปืนสะสมอ่ะ เรามาสรุปกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ครับ โมว่าไงบ้างครับ
ก็โมก็เห็นตากล้องก็เห็นแล้วนี่ว่ากลุ่มโมดีขนาดไหนมันอาจจะเป็นปืนที่ออกแบบมาเพื่อเราใช้เลยก็ได้นะคะก็ตัวนี้นะคะด้วยรูปร่างก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะคือดูคลาสสิกนะ
<laughs>
แล้วก็ยังหาได้อยู่นะตากล้องคืออ่ะ
อืม
สำหรับ Tisas เนี่ยก็คือมีร้านที่นำเข้าเข้ามานะคะแต่ถ้าใครยังหาต้นแบบตัวต้นแบบ Browning High Power เนี่ยก็ยังหาได้นะทุกคนก็คือหลังวังบูรพานะคะก็ยังมีร้านที่ขายอยู่แล้วเป็นมือหนึ่งด้วยเนาะ
ตัวเบานิง เป็นสต็อกค้างจากอเมริกานำเข้ามาใหม่
เหมือนกับใช่ ก็ต่อปีประมาณแบบปีใหม่ๆเลยนะคะ63
ปี 63ใช่ ก็ inbox มาสอบถามได้เดี๋ยวแนะนำร้านให้ได้นะครับ
ใช่สำหรับใครที่ยังมองหาหรืออยากได้นะคะ
เดี๋ยวผมขอเสริมเรื่องไกปืนนิดนึงครับ น้ำหนักไกลืมพูดถึงเลย อันนี้ขออนุญาตใส่แม็กนะครับแม็กไม่มีลูกนะฮะ น้ำหนักไกผมลอง test ดูอะ น่าจะประมาณ6 ปอนด์
ระยะเดินไกลก็ไม่ได้โหวเนาะ
ระยะเดินไกดีซิงเกิลล้วนนะฮะแต่ซิงเกิลล้วนเป็นไกโค้งเนี่ยผมว่าแปลกแต่ก็เป
ปืนเดี๋ยวมันสมัยเก่าไงถ้าสมัยใหม่มันจะแบบส่วนใหญ่เขาทำไกลตรงแล้วเนาะปืนแข็ง
็นเอกลักษณ์ ก็ประมาณ 6 ปอนด์ฮะ ถือว่าโอเคครับ
ปรับแต่งไกลได้ไหมตากล้องถ้าไกลแบบรู้สึกอยากเอาไปแต่งให้ไกลมันเบาลงได้เนาะ
ปรับแต่ง ได้ครับก็แต่งให้เบาลงได้
ค่ะ
ก็โอเคครับประมาณนี้
ก็ก่อนที่จะปิดคลิปนะคะเดี๋ยวโมขอยิงทดสอบอีกหน่อยนะคะดู action shooting กัน
ได้
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Channel Mo แล้วก็กดไลค์เพจ Channel Mo ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ